วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่ฉันฝัน สิ่งที่ฉันฝันแปลว่าอะไร มีให้เลือก3ทีม สิ่งที่ฉันฝันแปลว่าอะไร มีให้เลือก3ทีม ทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3เลือกมาได้เลยค่ะ มีให้เลือกทั้งหมด3ทีม มีให้เลือกทั้งหมด3ทีม เลือกมาได้เลยค่ะ ทีมที่1ราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญ สิ่งที่คุณฝัน เป็นลางบอกเหตุ ด้วยนางฟ้าประจำตัว นางฟ้าเนี่ยดลบันดาลให้คุณฝันเพื่อบอกเหตุว่าคุณเป็นคนที่สวยและรวยมาก คุณเป็นคนที่สวยและรวยมากหรือไม่ก็ ท่านมี เมียรวย ณ เวลานี้ตอนนี้ มีคน ต้องการจะเอาชนะคุณ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ คุณเป็นคนทำงานเก่ง คุณมี ดีในตัวเยอะ มีคนพยายามที่จะ เอาชนะคุณ มีคนพยายามจะเอาชนะคุณ เขาวางแผนจะ กลั่นแกล้งคุณ ให้คุณอดทนรอคอย ให้คุณอดทนรอคอย เดี๋ยวคนที่คิดร้ายคุณเนี่ย เขาก็จะ พ่ายแพ้ไปเอง คุณมีดวงที่จะได้เงินจากต่างประเทศ ธุรกิจการงานมีความก้าวหน้าดี กุมารทอง นางฟ้าประจำตัว กุมารทองนางฟ้าประจำตัว อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ย ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี กุมารทองบอกว่าให้คุณเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี คนที่อิจฉาริษยาคุณมี คนที่อิจฉาริษยาคุณ มีคนต้องการเอาชนะคุณนะ มีคนอยากจะแกล้งคุณ มีคนอยากจะเอาชนะคุณ มีคนอิจฉาริษยาในตัวคุณ เนี่ย โอ้โห ชัดมาก ณ เวลานี้ ตอนนี้ มีคนพยายามจะ โอ้โห ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย มีคนพยายามจะกลั่นแกล้งคุณ คนที่พยายามจะกลั่นแกล้งคุณ เป็นผู้ชาย คนที่พยายามจะกลั่นแกล้งคุณ เป็นผู้ชาย คนที่อิจฉาคุณเนี่ย มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง คนที่พยายามจะกลั่นแกล้งคุณเนี่ย มี3คน ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน ชาวราศี ตุล ชาวราศีกุมเนี่ยได้ อาจจะไม่เกี่ยวกับราศีก็ได้นะ คนที่ต้องการจะกลั่นแกล้งคุณมี3คน อาจจะไม่เกี่ยวกับราศี มีคนต้องการจะเอาชนะคุณ มีคนต้องการจะ จับคุณ มีคนต้องการจะเอาชนะคุณ มีคนริษยา มีผู้หญิง มีผู้หญิงอายุมากกว่า มีผู้หญิงอายุมากกว่า อาจจะเป็นชาวราศีเมถุน ต้องการเอาชนะคุณ มีคนต้องการจะ กลั่นแกล้งคุณ เป็นชาวราศีเมษราศีพฤษภได้ คนที่ต้องการจะเอาชนะคุณเนี่ยมี เทวดาเป็นห่วงคุณ ท่านบอกว่าเมื่อฤดูฝนมันผ่านไปเนี่ย เมื่อฤดูฝนมันหมดไปเนี่ย คนที่ คิดร้ายคุณเนี่ย เขาก็จะพ่ายแพ้ไปเอง ช่วงนี้คุณต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี อย่าให้ความเจ็บไข้ได้ป่วย มันย่างกายเข้ามา ค่ะ ทีมที่สอง ทีมที่สองนะคะ นอนดูพระจันทร์ เป็นไพ่ดีค่ะ 3ไม้ เป็นไพ่ที่ดีนะใบเนี้ย คุณ มีเกณฑ์ที่จะ ได้ ผลประโยชน์จากคนใกล้ตัว คุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้คอนโด คนรัก อาจจะซื้อ คอนโดให้ สาวโสด หนุ่มโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนเป็น ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ สาวโสด หนุ่มโสด คุณมีเกณฑ์ที่จะได้คนรักเป็น ทหาร ตำรวจ หลังฤดูฝน เมื่อเข้าฤดูหนาวเนี่ย ใน ฤดูหนาวที่กำลังจะย่างกรายเข้ามาถึง คุณจะได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ซื้อคอนโด มีเกณฑ์ซื้อบ้าน ท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านความรัก มีเกณฑ์ได้ไปหาหมอดูผู้หญิง มีเกณฑ์เดินทางไกล มีเกณฑ์ไปหาหมอดูผู้หญิง คนใกล้ชิดจะแสดงความเห็นแก่ตัวให้เห็น คนใกล้ชิดจะแสดงความเห็นตัว คนที่เป็นเพื่อนสนิทใกล้ชิดจะแสดงความเห็นแก่ตัวให้คุณ ได้รับรู้ ซึ่งทำให้คุณสะเทือนใจ เสียใจ จะมีการสิ้นสุดความสัมพันธ์ คุณจะ ได้เลิกคบกับเพื่อนบางคนไป ความหมายของไพ่แปลว่า คุณกำลังจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน คุณกำลังจะมีปัญหา คุณกำลังจะมีปัญหา ตัวคุณน่ะกำลังจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดน่าจะเป็นเพื่อน อาจจะมีการบล็อกเฟซบล็อกไลน์ เลิกคบตัดความสัมพันธ์กันไป สาวโสดหนุ่มโสดคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ มีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ถ้ากำลัง ตกงานอยู่ถ้ากำลังตกงานอยู่ก็จะหางานทำได้ คุณจะมีปัญหากับเพื่อน อาจจะมีการแบบหลบหน้าแล้วก็เลิกคบกันไปค่ะ มาดูคำแนะนำ ในบางท่านเนี่ย อาจจะเลิกคบกับแฟน และก็หาใหม่ได้ ในบางคนเนี่ยก็คือ คุณจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก คนรักแสดงความไม่จริงใจให้คุณเห็นทำให้คุณร้องไห้น้ำตาตกเสียใจคุณจะได้เลิกคบกับคนคนนี้ไป แล้วคุณก็จะไปเจอคนใหม่ที่ฉลาดการศึกษาดี คุณจะได้มีโอกาสรู้ความจริง จากคนใกล้ชิดคุณมีโอกาสเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้ รู้ความลับของคนใกล้ชิดโดยบังเอิญ คุณมีโอกาสจะได้ไปรู้ความลับของคนใกล้ชิดโดยบังเอิญ คุณอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนผัวเปลี่ยนแฟน คุณมีดวงเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมีย ทะเลาะกับคนนี้ไปแล้วก็ไปได้คนใหม่ที่หน้าที่การงานดีกว่า คุณมีดวง ตัวคุณมีดวงเปลี่ยนผัวเปลี่ยนเมีย ทะเลาะกับแฟนคนปัจจุบันและจะไปเจอคนใหม่ที่หน้าที่การงานมีความมั่นคงมากกว่าค่ะ จบค่ะ ทีมสุดท้ายทีมที่สาม ทีมที่สามทีมสุดท้าย ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก สำหรับคนที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน สำหรับท่านที่มีแฟนแล้ว สำหรับท่านที่มีคนรักแล้ว จะเกิดความเข้าใจผิดกัน จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน คุณกับคนรักเนี่ยจะทะเลาะกัน แต่ จะได้คืนดีกัน คุณกับคนรักเนี่ยจะมีเกณฑ์ สำหรับคนที่มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วเนี่ย จะเกิดความเข้าใจผิดขึ้น คุณจะเสียใจ คุณจะทุกข์ใจ คุณกับแฟน ตัวคุณกับคนรักมีเกณฑ์จะทะเลาะเลิกลากันไป แต่จะได้คืนดีกัน และจะกลับมารักกัน แล้วก็คุณกับคนรักเนี่ย เหมือนเป็นไม้เบื่อไม้เมา ท่านที่แต่งงานแล้ว ท่านที่มีแฟนแล้วเนี่ย คุณกับคนรักเนี่ยจะทะเลาะกันบ่อย แต่ก็ เลิกกันไม่ขาด ทะเลาะกันบ่อย แต่ก็เลิกกันไม่ขาด สุดท้ายก็กลับมาคืนดีกันเฉยเลย สาวโสด หนุ่มโสด ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ เป็นคนหน้าตาดีมาก คุณจะได้เจอเนื้อคู่ เป็นคนหน้าตาดี เป็นผู้ชายที่รวย เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ คุณจะหาเงิน ความฝันที่คุณฝันเนี่ยมันดีในเรื่องการงานการเงิน ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจ การงาน ก้าวหน้ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สาวโสดหนุ่มโสดจะได้เจอเนื้อคู่ที่ หน้าตาดี หน้าที่การงานดี เป็นคนสวยเซ็กซี่ ขอจบคำทำนายเท่านี้ค่ะ